อึ้งทั้งกอง มิกค์ ทองระย้า เจอนางเอกมือหนัก ตบจนหน้าบวมแดง เป็นพระเอกเบอร์ต้นมากความสามารถสุดๆ อย่างมิกค์ ทองระย้า ที่ไม่ว่าเขานั้นเข้าฉากไหน ก็ทุ่มเทเพื่อผลงานออกมาสมบทบาทและโดนใจคนดูไปทั้งประเทศ อย่างตอนนี้หนุ่มมิกก็มีผลงานมากมาย และกำลังถ่ายทำละครเรื่อง บ่วงวิมาลา ออกอากาศทางช่อง 7 จากผู้จัดการหนิงปณิตา ธรรมวัฒนะ และนีโน่ เมธานี บุรณศิริ โดยหนุ่มมิกประกบคู่กับนางเอกสาวหน้าหวานปูเป้-เกศรินทร์ น้อยผึ้ง โดยพวกเขาก็กลับมาเปิดกล้องกันอีกครั้งหลังจากติดสถานการณ์โควิด-19 ทางด้านหนิงก็ได้โพสต์คลิปนาทีถ่ายทำ เพื่อนๆในวงการและแฟนคลับเห็นเป็นต้องอึ้ง เมื่อพบว่าหนุ่มมิกลงทุนมาก ให้ปูเป้ตบจริงจนหน้าแดงเป็นรอยมือบวมตั้งแต่เช้ายันเย็น โดยทางหนิงระบุข้อความว่านางเอกกองนี้มือหนักทุกคน ถ่ายเที่ยงบวมจนถึงตอนนี้ แฮชแท็กบ่วงวิมาลา ในขณะที่ทางด้านปูเป้เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอโทษนะคะ ทางด้านหนุ่มมิกได้โพสต์คลิปเดียวกันพร้อมระบุข้อความว่าเจ็บแล้วต้องจำ แฮชแท็กบ่วงวิมาลา บอกเลยค่ะว่าใครเห็นเป็นต้องตกใจกับความทุ่มเท สมกับเป็นนักแสดงฝีมืออาชีพจริงๆจ้าหนุ่มมิก รอชมความสนุกความมันได้เลย